อาถรรพ์เครื่องเซ่นบวงสรวง คำสาปจากศาลร้างหลังหมู่บ้าน ในยามค่ำคืนที่ลมพัดหวีดหวิวผ่านทุ่งนาอันกว้างขวางของหมู่บ้านดอนสแก มีสถานที่หนึ่งที่เป็นที่รู้กันดีว่าห้ามใครย่างกรายเข้าไปหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน นั่นคือศาลปู่ดำ ศาลไม้เก่าแก่ผุพังที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไทรยักษ์ท้ายหมู่บ้าน เล่ากันว่าปู่ดำเป็นอดีตนักรบผู้มีอาคมแก่กล้า เมื่อตายไป ดวงวิญญาณยังคงสิงสถิตรักษาผืนดินแห่งนี้ ใครที่มาขอพรด้วยความเคารพมักจะได้สมปรารถนา แต่ใครที่มาลบลู่มักไม่มีใครได้กลับมาบอกเล่าจุดจบของตัวเองด้วยสภาพที่สมประกอบ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันโกนที่ร้อนระอุ ก้อง ชายหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับ และมีนิสัยคึกคะนอง เดินกลับจากวงเหล้ากลางหมู่บ้านพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนคือชัยและตุ้ย ทั้งสามคนอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก ขณะเดินผ่านทางแยกที่จะไปศาลปู่ดำ ก้องที่หิวโซจากการดื่มจัดและไม่ได้กินข้าวเย็น ก็หยุดฝีเท้าลง กลิ่นหอมของไก่ต้มและผลไม้ที่ชาวบ้านเพิ่งนำมาแก้บนเมื่อตอนเย็นลอยมาเตะจมูก พวกมึงดูนั่นสิ ของกินเต็มศาลเลย เสียดายของวะ ทิ้งไว้หมดก็ขึ้น พรุ่งนี้ก็เน่า ก้องพูดพร้อมหัวเราะฮือๆในลำคอ ชัยพยายามรั้งแขนเพื่อน เฮ้ยก้อง อย่าหาทำนะมึง นั่นของเซ่นปู่ดำนะเว้ย เขาว่ากันว่าเฮี้ยนนัก แต่ก้องกลับสะบัดแขนออกอย่างไม่ใยดี เขาเดินตรงไปยังศาลไม้ที่โยเย แสงจันทร์สลัวสลัวเผยให้เห็นถาดใส่ไก่ต้มตัวเครื่องที่ผิวหนังยังดูมันวาว ก้องไม่รอช้า เขาเอื้อมมือไปหยิบขาไก่ขึ้นมาฉีกกินอย่างมุมมาม ไม่เพียงเท่านั้น เขายังถ่มน้ำลายลงบนพื้นหน้าศาลเพื่อแสดงความไม่เกรงกลัว แล้วพูดท้าทายว่า ถ้าเก่งจริงก็โผล่มาสิวะ ปู่ดำปู่แดงอะไร จะมาแย่งกูหรือไง ทันทีที่สิ้นคำท้า ท้องฟ้าที่เคยปลอดโปร่งกลับมีเมฆดำทะมึนเคลื่อนมาบดบังแสงจันทร์ ลมพัดแรงจนกิ่งต้นไทรไหวกระทบกันเสียงดังคล้ายคนกระซิบด่าทอ ชัยและตุ้ยขนลุกซู่ ทั้งคู่รีบวิ่งกลับบ้านไปโดยไม่เหลียวหลัง ทิ้งให้ก้องยืนหัวเราะร่าอยู่เพียงลำพัง พร้อมกับซากขาไก่ในมือ ค่ำคืนแห่งการทวงคืนเริ่มต้นขึ้น เมื่อก้องกลับถึงบ้าน ความผิดปกติก็เริ่มขึ้น เขารู้สึกกระหายน้ำอย่างรุนแรง เขาเดินไปที่โอ่งน้ำหลังบ้าน แต่เมื่อตักขึ้นมาดื่ม น้ำนั้นกลับมีรสชาติเค็มคาวและข้นคล้ายเลือด ก้องสำลักออกมาเป็นลิ่มเลือดสีดำสนิท พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่ตายมาหลายวัน เขาพยายามขยี้ตา แต่มองไปทางไหนก็เห็นแต่เงาดำตะคุ่มยืนล้อมรอบบ้าน เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบก้องนอนขดตัวอยู่ที่ชานบ้าน ร่างกายของเขาสั่นเทา ดวงตาเบิกโพลงแต่ไม่สามารถพูดสื่อสารได้ ผิวหนังเริ่มขึ้นผื่นแดงเป็นจ้ำๆคล้ายโดนของร้อนลวก ก้องเอาแต่พึมพำคำว่า หิว ผมหิว ตลอดเวลา แต่อาหารทุกอย่างที่ป้อนเข้าปาก ก้องจะอาเจียนออกมาเป็นหนอนและเศษหญ้าเน่าๆ เหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเข้าสู่วันที่ 3 ผิวหนังของก้องเริ่มผุพองและหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆ กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ชัยและตุ้ยที่รับรู้เรื่องราวรีบไปตามสัปเหร่อคง ผู้มีความรู้ด้านอาคมมาดูอาการ เมื่อสัปเหร่อคงเห็นก้อง เขาก็ถึงกับหน้าถอดสี ไอ้ก้องมันกินเนื้อผีเข้าไปแล้ว ไม่ใช่แค่ไก่ต้ม แต่มันกินคำสาปปู่ดำเข้าไปด้วย ตอนนี้ข้างในตัวมันไม่มีเครื่องในเหลือแล้ว มีแต่หนอนที่คอยกัดกินวิญญาณมัน สัปเหร่อคงกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ในคืนนั้นเอง ซึ่งเป็นคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากบ้านของก้อง มันไม่ใช่เสียงคนร้อง แต่เป็นเสียงที่แหลมเล็กคล้ายเปรตที่กำลังขอส่วนบุญ ชัยและตุ้ยรวบรวมความกล้าขึ้นไปดูบนบ้าน ภาพที่เห็นทำให้ทั้งคู่แทบเสียสติ ก้องกำลังนั่งอยู่กลางห้อง เขากำลังใช้มือที่เหลือแต่กระดูกฉีกถึงเนื้อหนังของตัวเองกินอย่างบ้าคลั่ง เลือดสีดำไหลนองเต็มพื้น ดวงตาของเขาหลุดออกจากเบ้าข้างหนึ่ง แต่เขายังคงจ้องมองมาที่เพื่อนทั้งสอง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นและโหยหา ทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างสูงตระหง่านคล้ายนักรบโบราณ ก็ปรากฏขึ้นด้านหลังก้อง มือที่ใหญ่โตและเล็บยาวแหลมคมนั้น บีบคอของก้องจนกระดูกคอหักเสียงดังกรอบ ก้องสิ้นใจทันทีในท่าที่มือกำลังขยำเนื้อหน้าอกตัวเองอยู่ ศพของก้องถูกนำไปเผาอย่างเร่งด่วนในวันต่อมา แต่เรื่องที่สยองขวัญที่สุดคือ ในขณะที่ไฟกำลังลุกโชน ชาวบ้านกลับเห็นเงาของก้องในกองไฟที่กำลังดิ้นรนและทำท่าทางเหมือนคนกำลังก้มกราบขอขมาเงาดำที่ยืนอยู่เหนือกองเพลิงนั้น หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาศาลปู่ดำก็ถูกบูรณะขึ้นใหม่โดยชาวบ้านที่หวาดกลัว และไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองไปทางศาลนั้นอีกเลยในยามค่ำคืน เรื่องราวของก้องยังคงเป็นอุทาหรณ์ที่สอนให้รู้ว่า ของบางอย่างไม่ใช่ของเราอย่าริอยากกิน และสถานที่บางแห่งก็มีความศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์เกินกว่าที่ใจมนุษย์จะหยั่งถึง ทุกวันนี้หากใครเดินผ่านทางแยกท้ายหมู่บ้านดอนสะแกในคืนวันโกน บางคนยังคงได้ยินเสียงคนเคี้ยวอาหารอย่างมุมมาม พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า ขอคำหนึ่ง ขอกินอีกคำหนึ่ง ลอยมาตามลม